สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับ วันนี้ ไปชุมพรมาฮะก็ ไปเจอไอ้องุ่นนี้นะครับ ไม่รู้มันชื่อองุ่นอะไรนะครับน่าจะนำเข้าจากต่างประเทศนะฮะเป็นองุ่น แต่มีขายทั่วไปแหละครับผมเห็นบางทีเขาเข็นขายบ้างในกรุงเทพนะแล้วก็ตามห้างแม็คโครตามห้างอะไรต่างๆจะมีขายพันธุ์นี้ครับ สีแดงนะน่ากินมากครับ อืม แต่มันก็มีเม็ดอยู่นะ มีเม็ดประมาณสองเม็ดลูกหนึ่ง ไม่รู้ไปปลูกจะขึ้นหรือเปล่า คิดว่าไม่น่าจะขึ้น มันต้องเป็นอ่า องุ่นเมืองหนาวนะครับ ชื่อพันธุ์อะไรเพื่อนๆรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับ เป็นองุ่นพันธุ์นี้ ช่อหนึ่งมันจะใหญ่มากนะนี่ขนาดแค่ไม่ไม่ถึงช่อนะดู ใหญ่มาก เรียกว่าถุงนึงอะถุงนึงอะเป็นกิโลอะแค่ช่อเดียวเองนะ มันจะเป็นแค่ช่อเดียวครับเดี๋ยวนี้นะ อันนี้แค่ส่วนเดียวนะอีกส่วนนึงมันจะแบบเยอะๆนี่แบ่งมานะครับ ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะมัน องุ่นอะไรมันดกขนาดนั้นนะ แล้วก็รสชาติก็อร่อยดีด้วยนะกรอบหวาน อืม บอกให้ก็ได้ไปซื้อมาจาก แม็คโครนะครับแม็คโครชุมพร เรื่องเรื่องที่อัดคลิปนี้ก็คืออยาก อยากจะไป อยากจะไปซื้อไอ้ไอ้กุ้งไอ้ไอ้กุ้งไอ้อลาสก้าเอ้ยปูอลาสก้านะ เขาบอกว่าแมคโคร แมคโครอ่ามีขายทุกสาขาผมไม่ถามแล้วไม่มีนะครับเพื่อนๆที่คอมเมนต์มานะบอกว่า ปูอลาสก้าผมกะจะเอามากินแล้วให้อัดคลิปทำคลิปให้เพื่อนๆดูไง ไปหาซื้อที่ชุมพรไม่มีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าที่แมคโคร สาขาอื่นมีหรือเปล่านะครับแต่ถ้ากรุงเทพอาจจะมีนะครับ แต่ห้างอื่นอย่าไปหวังว่าจะมีนะครับถ้าแมคโครไม่มีนะครับสำหรับปูอลาสก้า ชุมพรคงไม่ได้ทานนะครับ ถ้าเกิดจะกินก็ต้องไปหัวหิน หรือไม่ก็ ไปที่กรุงเทพนะฮะ ก็เลยอดกิน เดี๋ยวไปกรุงเทพจะซื้อมานึ่งนะแล้วก็จิ้มจิ้มซีฟู้ดให้กินให้ให้ชมกันนะครับ ปูอลาสก้า ตัวใหญ่ๆนะ เขาบอกว่า ผมก็เห็นครั้งนึงเขาลงในคลิป YouTube แหละเขาบอกว่าตัวละพันกว่าไม่น่าจะใช่เนาะ เรือจะเป็นตัวไซส์เล็กนะ ครับถ้าตัวละพันกว่าบาทหรือว่าสองพันเลยก็น่าซื้อมากินอยู่นะฮะ ผู้บางคนที่เกิดมาไม่เคยกินเลยก็มีนะ ปูอลาสก้าเขาถือว่าเป็นปูที่นำเข้าแพง และหายากด้วย นี่คือ นมแพะครับ นมแพะรสจืด เพื่อนๆเคยกินหรือเปล่าครับมันชื่อ บานาฟาร์มนะ นมแพะพาสเจอไรส์รสจืด ผมไปแมคโครที่ไรผมชอบซื้อมาทานครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นนมแพะ ได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่น่าจะผสมน้ำ เพราะกินแล้วมันรู้สึกว่ามัน มีกำลังมีพลังดี นมแพะนะฮะ ก็บาง เพื่อนๆก็บางคนก็คิดว่าเอ๊ะนมแพะมันกินได้ด้วยเหรอ <laughs> กินได้นะครับ นมแพะก็เหมือนนมวัวนมอะไรทั่วไปครับ แต่ผมไม่เคยเห็นนมควายนะนมควายไม่รู้ก็เอามาทำกินหรือเปล่าครับเห็นนมวัวนมแพะนม อะไรพวกนี้นะฮะ นมควายนมม้าไม่น่าจะกินได้ <laughs> นี่ครับเมื่อที่เปิดไว้แล้วนะฮะแช่เย็นนี่สุดยอดเลยครับ เอ่อรู้สึกว่ามันจะสามสิบบาทนะฮะ ชิมครับ อืมอร่อยมาก มีอย.นะ มีอย.นะครับ พาสเจอไรส์อย่างดี ก็ขายในแมคโครนะครับเพื่อนๆไปซื้อมากินดูนะครับนมแพะตา บาน่าฟาร์มนะครับโฆษณาข้าหน่อยนึงนะครับ ถ้าเจ้าของเห็นโฆษณาก็ ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ <laughs> หรือว่ากด Subscriber ด้วยนะครับ บาน่าฟาร์มขนมแพะครับผมชอบกินมากครับ มีเบอร์โทรนะฮะ เบอร์โทรผมจะไม่บอกนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาดูได้หลายรอบนะฮะ มีเบอร์โทรติดต่อนะครับกด กด still นะฮะหรือว่ากดหยุดนะฮะกดภาพนิ่งนะฮะ แล้วก็ท่านจะสามารถมองเห็นเบอร์โทรศัพท์ได้นะครับ ซื้อมาสี่ขวดนะฮะ ไปทีไรก็กินทุกทีบางทียังไม่ทันออกจากเสียจ่ายตังค์นะครับผมกระดกกินตรงตรงนั้นเลยตรงตรงแผงที่เขาขายนะฮะกระดกอึกอึกอึกก็กินเลยนะ จริงๆแล้วเขาต้องออกมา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 เช็คมาคิดตังค์ก่อนอะไรก่อนเงี้ยผมไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ขโมยดื่มครับผมก็ กินเสร็จแล้วก็แพ็คฝาปิดไว้เหมือนเดิมแล้วก็ไปคิดตังค์ไม่เหมือนกันครับ อร่อยมาก นมแพะพาสเจอไรส์รสจืดนะครับมันจะมีสองรสนะครับรสหวานด้วยนะรสหวานกับรสจืด ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้นะครับ <laughs> สำหรับการไปแมคโครก็กะว่าจะไปซื้อปูอลาสก้านะครับมากินทำคลิปโชว์เพื่อนแล้วก็พอดีไปเจอองุ่นนี้องุ่นแดงนี้เอ่อมันดูน่ากินแล้วมันหวานมันกรอบแล้วก็ไปเจอนมแพะนะครับก็ซื้อมานะครับนี่ครับ ซื้อมานะครับแล้วก็ วันนี้ว่างๆครับมาทำคลิปไม่รู้มีคลิปอะไรทำก็ ซื้อของกินมากินแบบนี้ครับ เรื่อยเปื่อยครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมนะครับ SunitJo Travel Channel นะครับ รักทุกคนนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ